ตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบัน การขนส่งทางเรือถือว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของการค้าระหว่างประเทศ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลายๆบริษัททั่วโลกต่างแข่งกันต่อเรือที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นกว่าแต่ก่อน เพราะนอกจากจะบรรทุกสินค้าได้เพิ่มขึ้นแล้ว มันยังสามารถช่วยสร้างกำไรให้กับธุรกิจได้อีกด้วย และในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมารู้จักกับ หก เรือสุดแปลกที่มีขนาดใหญ่มากที่สุด ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาชมกันเลยครับ Container Ship เรือลำแรกที่เราจะพูดถึงนั้นมันมีจุดกำเนิดมาจากประเทศเกาหลีใต้ เรือลำนี้มีชื่อว่า เอช เอ็ม เอ็ม Al Jazeera มันถือได้ว่าเป็นเรือขนส่งสินค้าที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก ใครจะเชื่อว่าเรือบรรทุกสินค้าลำนี้จะสามารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้มากถึง สองหมื่นสี่พัน ที อี ยู ไว้บนดาดฟ้าได้อย่างสบายๆ มันมีความยาว หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ฟุต และกว้างมากถึง สองร้อย ฟุต ซึ่งมันเกือบจะเทียบเท่าพื้นที่ของสนามฟุตบอลเรียงต่อกันมากถึง สี่ สนามกันเลยทีเดียว แม้ว่ามันจะมีพื้นที่ที่ใหญ่มากพอที่จะให้คุณมาขว้างลูกฟุตบอลบนเรือได้ แต่คุณก็ไม่มีทางที่จะขว้างลูกฟุตบอลข้ามตู้คอนเทนเนอร์ไปได้หรอกนะ นั่นเป็นเพราะว่าเรือลำนี้สามารถโหลดตู้คอนเทนเนอร์ขนาด แปด ฟุต ตั้งเรียงแนวยาวได้มากถึง ยี่สิบสี่ แถว และเมื่อมันถูกวางซ้อนกันจนเต็มแล้ว มันจะมีความสูงมากถึง หนึ่งร้อยเก้า ฟุตกันเลยทีเดียว ด้วยขนาดพื้นที่ใหญ่มหึมาขนาดนี้ แล้วเรือบรรทุกสินค้า เอช เอฟ เอ็ม Al Jazeera มันสามารถบรรทุกอะไรไว้บนเรือได้บ้าง เพื่อให้เรามองเห็นภาพเปรียบเทียบกันง่ายๆ สำหรับการเดินทางขนส่งสินค้าเที่ยวเดียว เรือลำนี้สามารถบรรทุกเตาไมโครเวฟได้มากถึง แปดจุดสามห้า ล้านชิ้นต่อรอบ หรือถ้าเป็นสินค้าที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อย อย่างเช่น รองเท้า มันสามารถบรรทุกรองเท้าได้มากถึง สามร้อยแปดสิบหก ล้านคู่ต่อรอบกันเลยทีเดียว ด้วยพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่เช่นนี้ ทำให้มันกลายเป็นเรือขนส่งสินค้าที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก ทำลายสถิติเรือ ดับเบิลยู โอ ซี แอล ฮ่องกง ที่มีความจุ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ที อี ยู ลงได้ในปี สองพันยี่สิบ เพียงแต่ว่าสถิติเรือ เอช เอฟ เอ็ม Al Jazeera อาจจะถูกโค่นล้มลงไปในไม่ช้านี้ เนื่องจากบริษัท เอ็ม เอส ซี บริษัทขนส่งสินค้าระดับโลก กำลังสั่งให้ต่อเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่มีความจุมากถึง สองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบสอง ที อี ยู ซึ่งมีความจุมากกว่าเรือ เอช เอฟ เอ็ม Al Jazeera และคาดกันว่าจะสร้างเสร็จและถูกส่งมอบกันในปี สองพันยี่สิบสาม แต่อย่างไรก็ตาม เรือขนส่งสินค้า เอช เอฟ เอ็ม Al Jazeera ก็ยังถือได้ว่าเป็น The King of Container Ship อยู่ในตอนนี้ เรือก่อสร้าง หลายครั้งที่เราเห็นเรือก่อสร้างขนาดใหญ่ถูกนำมาใช้บรรทุกเครนท่อส่งน้ำมันหรือแม้แต่แท่นขุดเจาะน้ำมัน และเรือลำต่อไปที่เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกันต่อไปนี้มันเป็นเรือก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มีเอกลักษณ์ลำตัวไม่เหมือนใคร เรือลำนี้มีชื่อว่า The Pioneering Spirit มันมีความยาว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ฟุต กว้าง สี่ร้อยเจ็ด ฟุต ซึ่งถือได้ว่ามันเป็นเรือก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก ใครจะเชื่อว่ามันจะมีขนาดที่ใหญ่มากกว่าหอไอเฟลเสียอีกและมันยังสามารถบรรทุกหอไอเฟลที่มีน้ำหนักมากถึง หนึ่งหมื่น ตันได้อย่างสบายๆ อีกทั้งมันยังสามารถรองรับน้ำหนักวัตถุขนาดใหญ่ได้มากถึง สี่หมื่นแปดพัน ตัน ซึ่งมันถือได้ว่าเป็นเรือที่มีพละกำลังมากมายมหาศาล ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด มันได้ทำลายสถิติการยกวัตถุขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากที่สุดในทะเลโดยการถอด topside ของ Brent Delta Platform ซึ่งถือได้ว่าเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันของเชลที่มีน้ำหนักมากถึง สองหมื่นสี่พัน ตันออก ซึ่งมันมีน้ำหนักมากกว่าโลหะที่ใช้ก่อสร้างหอไอเฟลมากถึง หกจุดห้า เท่า เมื่อเปรียบเทียบกับการยกสิ่งของระหว่างบนบกและในน้ำแล้ว การยกสิ่งของบนบกนั้นทำได้ง่ายกว่า เพราะเครื่องจักรสามารถคำนวณและถ่วงน้ำหนักได้อย่างแม่นยำ แต่การยกสิ่งของในทะเลนั้นทำได้ยากมากกว่ามาก เพราะการยกสิ่งของในทะเลนั้นต้องใช้การคำนวณที่ละเอียดและซับซ้อนมากกว่า เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเรือพลิกคว่ำนั่นเอง และนั่นทำให้ Pioneering Spirit ถูกออกแบบมาให้มีฐานลำตัวคู่ เพื่อที่จะให้ฐานลำตัวคู่นั้นสามารถรองรับแรงกดได้ลึกลงไปในน้ำได้มากถึง แปดสิบแปด ฟุต เพื่อที่จะให้มันสามารถไถลตัวเรือเข้าไปสอดรับใต้แท่นขุดเจาะน้ำมันทั้งสองข้างได้ หลังจากที่มันกลับตำแหน่งของแท่นขุดเจาะให้อยู่ตรงกลางแล้ว แขนกลของเรือจะทำหน้าที่ยึด ตัด และยกแท่นขุดเจาะส่วนบนขึ้นเป็นแนวดิ่ง เพื่อที่จะกระจายน้ำหนักไปยังฐานลำตัวคู่ของเรือ อีกทั้งมันยังรับประกันได้ว่าเรือจะไม่พลิกคว่ำจากการแกว่งตัวของเครน ใครจะเชื่อว่าเรือลำนี้จะสามารถติดตั้งและถอด topside ของแท่นขุดเจาะได้ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับคลื่นในทะเลที่มีความสูงมากถึง สิบเอ็ด ฟุต อย่างที่คุณเห็น Pioneering Spirit สามารถแก้ปัญหาเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายดายได้ อีกทั้งยังรับประกันความเสียหายในการขนส่งสิ่งของขนาดใหญ่ได้อย่างดีเยี่ยม World's Widest Ship เมื่อมองอย่างผิวเผินแล้ว ใครเห็นเรือลำนี้คงคิดว่ามันถูกผ่าครึ่งมาแน่ๆ แต่อย่าให้รูปที่คุณเห็นอยู่นี้มันหลอกคุณ เพราะนี่คือขนาดเต็มของเรือ Ramform Titan แม้ว่ามันจะดูไม่เรียวยาวเหมือนกับเรือลำอื่นทั่วๆไป แต่พื้นที่ของมันนั้นถูกชดเชยโดยความกว้างที่มีขนาดมากถึง สองร้อยยี่สิบเก้า ฟุต จึงทำให้มันเป็นเรือที่มีรูปร่างทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ ท้ายเรือของตัวเรือนั้นถูกออกแบบมาให้เป็นท้ายเรือแบบเปิด อีกทั้งมันยังมีความกว้างมากกว่าเรือทุกๆลำบนโลกนี้อีกด้วย แม้ว่ามันจะขึ้นชื่อว่าเป็นเรือที่มีความกว้างมากที่สุดในโลก แต่สัดส่วนรูปร่างของมันนั้นผิดเพี้ยนไปจากเรือทั่วๆไป จนทำให้มันได้รับฉายาว่าเป็นเรือที่น่าเกลียดมากที่สุดในโลกด้วยเช่นกัน อย่างที่คุณเห็นเรือแลมฟอร์มไททันเป็นเรือสำรวจโครงสร้างธรณีใต้พื้นผิวโลก โดยการยิงคลื่นเสียงจากกระบอกโลหะอัดอากาศที่เรียกว่า air gun เดินทางผ่านน้ำทะเลไปกระทบรอยต่อของชั้นหิน แล้วสะท้อนกลับมายังเซ็นเซอร์รับเสียงที่ติดอยู่กับสายสตรีมเมอร์ ยี่สิบสี่ เส้น ที่เรือสำรวจใช้ลากไปมาเพื่อหาระดับความลึกของชั้นหินต่างๆที่อยู่ใต้ทะเลนั่นเอง ใครจะเชื่อว่าสายสตรีมเมอร์ทั้งหมดนี้ถูกเก็บไว้ในชุดลอกขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณท้ายเรือ และถ้าลองคลายสายสตรีมเมอร์แต่ละเส้นออกแล้วจะพบว่าสายสตรีมเมอร์แต่ละเส้นนั้นมีความยาวมากถึง สามหมื่นเก้าพัน ฟุต ซึ่งมันเทียบเท่ากับพื้นที่ที่ครอบคลุมมากถึง สี่ ตารางไมล์กันเลยทีเดียว ข้อมูลที่ถูกส่งกลับมาทั้งหมดนั้นจะถูกนำมาแปลผลให้กลายเป็นแบบจำลองสามมิติ เพื่อใช้สำรวจแหล่งก๊าซและน้ำมันดิบที่ซ่อนตัวอยู่ในใต้ทะเลลึกนั่นเอง แต่คำถามที่หลายคนสงสัยนั่นก็คือทำไมเรือแลมฟอร์มไททันถึงมีความกว้างมากมายขนาดนี้ มันก็คล้ายๆกับหลักการของเรือ Pioneering Spirit ความกว้างของมันนั้นช่วยเพิ่มการทรงตัวของเรือให้มีเสถียรภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงสภาพอากาศที่ย่ำแย่ อีกทั้งความกว้างของมันยังช่วยให้สามารถปล่อยสายสตรีมเมอร์ ยี่สิบสี่ เส้นที่มีเซ็นเซอร์ติดอยู่หลายพันตัวให้ลอยอยู่เหนือน้ำได้ โดยที่สายทั้งหมดนั้นไม่เสี่ยงที่จะเกี่ยวติดพันกัน และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เรือลำนี้มีรูปร่างแปลกประหลาดไม่เหมือนใครนั่นเอง World's Longest Ship เรือลำต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกันนั้น มันเคยเป็นเรือที่มีความยาวมากที่สุดในโลก จริงๆ แล้วเรือลำนี้เดิมทีนั้นมันถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มันเป็นเรือขนส่งน้ำมันที่ใช้เวลาในการก่อสร้างและดัดแปลงมากถึง สอง ปี เพื่อให้มันกลายเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก แต่ใครจะเชื่อว่ามันจะมีความยาวมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยสาม ฟุต สามารถบรรทุกสินค้าได้มากถึง ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ตัน และโดยเฉพาะหางเสือของมันนั้นก็มีน้ำหนักปาเข้าไปถึง สองร้อยแปด ตันเข้าไปแล้ว อีกทั้งมันยังมีความยาวมากกว่าความสูงของตึก The Empire State เสียอีก The Seawise Giant สามารถขนส่งน้ำมันดิบได้ครั้งละประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาร์เรลต่อเที่ยว ซึ่งมันมีปริมาณเทียบเท่ากับปริมาณน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกไนแองการา สี่ นาที หรือประมาณความจุของสระน้ำขนาดโอลิมปิก สองร้อยเจ็ดสิบ สระด้วยกัน ดังนั้นถ้าหากว่ามันบรรทุกน้ำมันเต็มความจุของเรือแล้ว มันต้องใช้เส้นทางการเดินเรือที่มีระดับความลึกของน้ำทะเลที่มากกว่า แปดสิบ ฟุตขึ้นไปเท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามันจะไม่สามารถเดินทางข้ามผ่านช่องแคบอังกฤษและคลองปานามาได้ เนื่องจากก้นทะเลนั้นมันตื้นเกินไปนั่นเอง แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เรือลำนี้จมลง ย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ซึ่งอยู่ในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซียระหว่างอิหร่านและอิรัก เรือบรรทุกน้ำมันลำนี้ได้ถูกทิ้งระเบิดใส่อย่างหนัก จนทำให้มันจมลงอยู่ใกล้กับชายฝั่งของประเทศอิหร่าน แต่ด้วยมูลค่าของมันมีมากเกินกว่าที่จะปล่อยให้มันนอนขึ้นสนิมจมอยู่ใต้มหาสมุทรอยู่แบบนั้น ทำให้มันได้รับการกู้ขึ้นมาซ่อมแซม และถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ และถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็น Happy Giant แต่หลังจากที่ใช้เวลาในการซ่อมแซมยาวนานกว่า สอง ปี มันได้ถูกนำไปขายต่อ และถูกเปลี่ยนชื่อให้ใหม่อีกครั้งเป็น The Jale Viking จากนั้นในปี สองพันสี่ มันได้ถูกนำมาขายต่ออีกครั้งให้กับบริษัท First Olsen บริษัทขนส่งรายใหญ่ของประเทศนอร์เวย์ และมันถูกเปลี่ยนชื่อเป็นครั้งสุดท้ายเป็น The Knock Nevis แต่หลังจากนั้นในปี สองพันเก้า การเดินทางอันแสนยาวนานกว่า สี่สิบ ปี หลังจากที่มันถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรกก็ได้สิ้นสุดลง เมื่อมันได้ถูกปลดประจำการและถูกถอดแยกชิ้นส่วนทิ้งไปในที่สุด ทำให้มันกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ Bulk Carriers เมื่อพูดถึงเรือบรรทุกสินค้าที่ไม่ใช่ของเหลว อย่างเช่น สินค้าจำพวกเมล็ดพืช ถ่านหิน หรือแร่เหล็กแล้ว เราคงต้องนึกถึงกองเรือบรรทุกสินแร่เวลแม็กซ์ซึ่งมีบริษัท The Brazilian Mining Company เป็นเจ้าของ โดยเรือเทกองบรรทุกสินแร่ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุด รู้จักกันดีในชื่อว่า The เอ็ม เอส All Brazil ซึ่งมันเป็นเรือที่มีความยาว หนึ่งพันสองร้อย ฟุต และกว้างมากกว่า สองร้อยสิบสาม ฟุต ใครจะเชื่อว่ามันจะสามารถขนส่งแร่เหล็กได้เทียบเท่ากับปริมาณที่ขนส่งแร่เหล็กจากรถบรรทุกได้มากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ซึ่งสามารถขนส่งแร่เหล็กจากบราซิลไปยังจีนแค่เพียงรอบเดียวเท่านั้น เพียงแต่ว่าเมื่อเรือได้บรรทุกแร่เหล็กจนเต็มความจุแล้ว มันจะสามารถเดินทางไปถึงจุดหมายได้ช้ากว่าเรือทั่วๆไป เนื่องจากว่ามันทำความเร็วได้สูงสุดแค่เพียง สิบห้าจุดสี่ นอต หรือคิดเป็นประมาณ สิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้น ดังนั้นถ้าหากว่ามันต้องขนส่งสินค้าจากบราซิลไปยังประเทศจีนที่มีระยะทางมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรแล้ว มันจะต้องใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันด้วยกัน แม้ว่ามันจะเป็นเรือขนส่งประเภทบรรทุกสินค้าเทกองที่มีขนาดใหญ่ สามารถทนทานต่อสภาพภูมิอากาศที่โหดร้ายได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่ได้ ย้อนกลับไปในปี สองพันแปด มีเรืออยู่ลำหนึ่งที่มีชื่อว่าชินโยซาวาโกะที่มีความยาว หนึ่งพันเจ็ดสิบ ฟุต และกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ฟุต ซึ่งมีขนาดที่เล็กกว่าเรือ The เอ็ม เอส Ore Brazil เพียงเล็กน้อย กำลังเดินทางข้ามผ่านทะเลทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น จู่ๆมันก็ได้พุ่งเข้าชนใส่เรือ The ลูหลงยู สองหนึ่งเจ็ดเจ็ด อย่างกระทันหัน แม้ว่าเรือทั้งสองลำจะแล่นมาด้วยความเร็วต่ำ แต่เรือลูหลงยู สองหนึ่งเจ็ดเจ็ด ที่มีขนาดเล็กกว่ามาก ไม่อาจต้านทานแรงปะทะจากเรือบรรทุกเทกองที่มีขนาดใหญ่อย่างซาวาโกะได้ ส่งผลทำให้เรือลูหลงยู สองหนึ่งเจ็ดเจ็ด ถูกทำลายแตกสลายลงไปจมอยู่ในก้นมหาสมุทร หลังจากที่ทีมกู้ภัยมาถึงยังที่เกิดเหตุ ก็พบว่ามีลูกเรือจำนวน สิบหก คนได้เสียชีวิตลงไปจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ เรือบรรทุกปลา ไม่มีใครต่อเรือขนาดใหญ่ขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าจะเอามันไปใช้ทำงานอะไร ไม่แปลกใจที่เรือเหล่านั้นมักจะมีงานเข้ามาให้วิ่งอยู่เป็นประจำ เว้นเสียแต่ว่าเจ้าของเรือนั้นนำเรือไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง เรากำลังพูดถึงเรือบรรทุกน้ำมันขนาด สี่หมื่นห้าพัน ตัน ที่ครั้งหนึ่งนั้นมันเคยถูกเรียกว่า The Freeport Ship มันถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยมันมีขนาดความยาว เจ็ดร้อยห้าสิบ ฟุต กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุต มันเป็นเรือบรรทุกน้ำมันขนาดกลาง และเคยมีประวัติในอดีตที่ค่อนข้างดี แต่แล้วจู่ๆเรือลำนี้ก็ได้ถูกลากเข้าไปยังอู่ต่อเรือที่ประเทศจีน โดยใช้เงินจำนวนมากถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อที่จะดัดแปลงมันให้กลายเป็นห้องเย็นลอยน้ำขนาดใหญ่ และถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น เดลาฟาเยต เรือลำนี้ถูกนำมาใช้ขนย้ายสัตว์น้ำจากเรือประมงผ่านท่อสายยางขนาดใหญ่ ก่อนที่จะนำสัตว์เหล่านั้นมาเก็บไว้ในตู้แช่แข็งตั้งเรียงเป็นแนวตั้งจำนวนมากถึง สองร้อยสามสิบสอง ตู้ที่ถูกบรรทุกไว้บนเรือ ใครจะเชื่อว่าเรือลำนี้สามารถขนย้ายปลาจำนวนมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตัน โดยใช้เวลาแค่เพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ลองคิดดูสิครับ ถ้าเรือลำนี้ทำงานทุกวัน มันจะสามารถแช่แข็งปลาได้มากถึง ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตันต่อปีกันเลยทีเดียว ทำให้มันกลายเป็นห้องแช่แข็งอาหารทะเลที่ใหญ่มากที่สุดในโลกนั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าการดัดแปลงเรือบรรทุกน้ำมันให้กลายมาเป็นห้องเย็นลอยน้ำขนาดใหญ่นั้น จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ปลาในทะเลลดลง เนื่องจากเรือประมงในแถบอเมริกาใต้ต่างได้รับแรงจูงใจในการลากอวนเพื่อจับปลาแล้วนำมาส่งต่อให้กับเรือลาฟาเยตทำให้เรือลาฟาเยตตกเป็นเป้าเพ่งเล็งของรัฐบาลเปรู ซึ่งท้ายที่สุดนั้นเรือลาฟาเยตได้ถูกตัดสินว่ามันเป็นเรือที่เข้ามาทำการประมงแบบผิดกฎหมายทำให้ต้องถูกปรับเงินเป็นจำนวนมากถึง แปดแสน ดอลลาร์ แม้ว่าเจ้าของเรือจะได้จ่ายค่าปรับไปแล้ว แต่พวกเขาก็ได้แอบเปลี่ยนชื่อเรือใหม่อย่างลับๆที่มีชื่อว่า Damanzaihao เพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่เข้ามาทำเรื่องผิดกฎหมายแบบเดิมต่อไป แต่แผนอันโง่เขลาแบบนี้ไม่เพียงพอที่จะหลบสายตาจากทางการไปได้ ในปี สองพันสิบแปด เรือยักษ์ลำนี้ได้สร้างกระแสให้กับสื่อในเปรูอีกครั้ง หลังจากที่เจ้าหน้าที่ของรัฐได้ขึ้นไปควบคุมเรือ Damanzaihao เพื่อนำมาจอดไว้ยังท่าเรือของเปรูทำให้เรือลำนี้ต้องเสียค่าปรับอีก ห้าแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์ และถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้ามาในน่านน้ำของเปรูอีก หวังว่าบทเรียนในครั้งนี้จะทำให้พวกเขาไม่เข้ามายุ่งกับปลาทูในน่านน้ำอเมริกาใต้อีกนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและสาระน่ารู้ดีๆ ที่เรานำมาฝากคุณกันเป็นประจำ